สวัสดีทุกๆคนกันด้วยเนาะในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกๆคนเนาะได้มาทำการเพิ่มยอดคนดูหรือว่ายอดวิวในส่วนของสตรีมไลฟ์สดในตัวของ Facebook กันเนาะสำหรับใครที่อยากจะไลฟ์สดเล่นเกมหรือว่าขายของหรือทำอะไรต่างๆในตัวของ Facebook สามารถที่จะให้มาลองดูแล้วก็ทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะโดยวิธีขั้นตอนแรกก็แค่ให้เราเดินเข้ามาในตัวของเว็บไซต์อันนี้แต่เรามีการทิ้งลิงก์หรือแปะลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของใต้คลิปวิดีโอหรือว่าในส่วนของคอมเมนต์เนาะหรือคำอธิบายก็กดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้เลย พอได้เข้ามากันแล้วในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิก เมื่อได้เข้ามากันแล้วในเว็บไซต์เนาะหากใครที่ไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เลย โดยหน้าต่างถ้าเราได้กดเข้ามากันแล้วหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยให้เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลหัวข้อตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้เพื่อที่จะสมัครสมาชิกกันได้ หรือใครที่มีบัญชี Google Gmail ได้คลิกที่ตรงด้านบนนี้แล้วก็ทำการสมัครผ่านมาก็สามารถที่จะทำการกันได้เนาะหรือสำหรับใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วสมัครกันไปเสร็จแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานก็กดย้อนกลับมาแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเลยก็ได้เนาะ แล้วก็ทีนี้เลยเราจะได้เข้ามากันแล้วที่ตรงเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้กันเลย โดยมีหัวข้อหรือว่าหมวดหมู่บริการให้กับเราได้มาใช้งานและก็ทำการ มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ด้วยเนาะให้เราได้มาสั่งซื้อและก็ทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้ และถ้าเกิดว่าเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์กันแล้วไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไป จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนก็ได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน พอได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ให้เราได้มาทำการเนาะ โดยทำการกดคลิกเข้าไปกันก่อนเลยที่คำว่าช่องทาง และทีนี้เขาจะมีช่องทางให้เราได้ทำเติมเงินกันได้ไปง่าย โดยทำการเลือกช่องทางกันเลยในส่วนของการเติมเงินที่เขาจะมีให้เลือกเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องทางสแกน QR Code จะเป็น TrueMoney Wallet หรือคริปโต หากว่าเรารู้จักสะดวกแล้วก็รู้จักช่องทางไหนแล้วสะดวกช่องทางอะไรเดี๋ยวสามช่องทางนี้ก็เลือกกันได้เลย และถ้าหากว่าใครที่เติมเงินกันเสร็จแล้วมียอดเงินอยู่เราจะย้อนกลับมาในส่วนหน้าต่างแรก เพื่อที่จะมาใช้งานเนาะก็สามารถที่ย้อนกลับมากันได้เลย พอเราได้ย้อนกลับมากันแล้วในส่วนวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มในส่วนของยอดคนดูหรือว่ายอดวิวในไลฟ์สดของ Facebook เนาะให้เราได้ทำการกดเข้าไปกันเลยที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็มาที่ตัวหมวดหมู่กันไปนะว่าเราต้องการที่จะเพิ่มหัวข้อไหนเนาะอย่างเพิ่มคนดูไลฟ์สดก็ได้อยู่ตรงนี้กันอยู่แล้วเราก็จะมีให้เลือกประมาณนี้เลย อย่างของเราก็จะขอเลือกเป็นแรกก็กดคลิกเข้าไป เมื่อเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่แล้วทีนี้ให้เลือกกันต่อที่ตรงบริการเนาะบริการของเขาจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้เลย เราจะขอเลือกเป็นอันแรกก็กดคลิกเข้าไป เมื่อเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาในส่วนของตัวไลฟ์สดของ Facebook เราเองเนาะเพื่อทำการคัดลอกลิงก์โดยง่ายๆเลยเนาะทำได้ทั้งมือถือและคอมหรือกดเข้าไปที่สัญลักษณ์แชร์เขาจะขึ้นโพสต์มาแบบนี้เนาะให้เราได้กดคำว่าคัดลอกลิงก์ก็ได้ลิงก์ของตัวไลฟ์สดกันมาแล้ว ทีนี้พอได้ลิงก์ไลฟ์สดให้ย้อนกลับมาที่เว็บไซต์เพื่อลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม พอได้ใส่ตรงนี้นะคะจำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปเลย พอได้สั่งซื้อกันเสร็จแล้วทีนี้เขาก็จะมีระบบของเว็บไซต์เข้ามาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ แต่เราก็สามารถที่จะให้ทำการรอกันก่อนได้เลย หรือจะไปเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์ที่สั่งซื้อกันเสร็จเลยก็ได้เนาะ โดยการกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ โดยการได้กดคลิกเข้ามาก็แล้วที่หน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะมาเช็คดูกันได้นะว่าออเดอร์เป็นยังไงหรือว่ามีสถานะขัดข้องยังไงแบบไหนไหมอย่างได้เข้ามาเช็คดูกันแล้วเขามีการเขียนบอกว่ารอดำเนินการแล้วก็รอกันไปก่อนได้ หรือเสร็จสิ้นหรือว่ากำลังดำเนินการก็ถือว่าเสร็จแล้วหรือว่ากำลังทำอยู่เราก็รอกันก่อนได้เนาะแต่ถ้าหากใครที่เข้ามาเช็คดูแล้วมีการยกเลิกมีสถานะขัดข้องมีปัญหาขึ้นมาจะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนเลยก็ได้ที่คำว่าตั๋วหน้าต่างของตัวก็คือหน้าต่างที่ให้เราได้มาทำการไว้ในการแก้ปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมิน ถ้ามาในการใช้งานมีขัดข้องมีปัญหาขึ้นมาจริงๆ ก็จะได้เข้ามากันได้เนาะ โดยให้เข้ามาก็แล้วก็พิมพ์หัวข้อถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็พิมพ์ข้อความที่อยากจะแจ้งหรือว่าให้เขามาแก้ไข พิมพ์กันไปเสร็จแล้วให้กดส่งตัวแค่นี้กันไปก็จะเป็นการช่วยปัญหากับแอดมินกันแล้ว หรือใครจะแนบรูปภาพให้แอดมินได้เห็นถึงปัญหาของเราโดยผ่านรูปภาพก็สามารถที่ทำการได้เหมือนกันเนาะ หรือใครใช้งานต่างๆกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องสั่งซื้อตามปกติกันไปอยากจะลองย้อนไปดูยอด ที่กดกลับมาดูก็ได้เนาะในส่วนของตัวในตัวของไลฟ์สดเราว่าตอนนี้ยอดคนดูจะขึ้นมาบ้างหรือยัง ก็อย่างนี้เลยของเดิมเนาะจากที่มีอยู่ประมาณ10กว่านี่แล้วเนาะแต่เราสั่งซื้อกันไปถึงแล้วก็นี่เลยเนาะอาจจะลองซูมให้เห็นชัดๆเลย นี่เลยหลังจากที่ได้ทำการซื้อกันไปแล้วนั้นเราสักครู่ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของ Facebook ก็ได้กำลังกายเพิ่มมาเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะจากเมื่อกี้ของเดิมพอดีมีอยู่แค่10กว่าๆนี่เนาะประมาณ14 15แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมา100เป็น120เป็นเรียบร้อยประมาณนี้แล้วเนาะแต่วิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรเลยหากว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้ว สนใจที่จะเข้ามาทดลองหรือว่าจะเข้ามาใช้งานก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ได้ทิ้งเอาไว้ให้หรือว่าแปะเอาไว้ให้ในส่วนใต้คลิปหรือว่าในส่วนของคอมเมนต์คลิปวิดีโอก็สามารถที่จะมาใช้งานทำตามกันได้เนาะ แต่ถ้าใช้งานกันแล้วสนใจหัวข้อเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเลือกหัวข้อเพิ่มเติมที่สนใจกันได้ด้วยเนาะกับเป็นตัวเว็บไซต์และสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยก็จะขอฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้หากว่าสนใจไงก็ลองดูหรือถ้าดูกันแล้วทำตามกันแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ขอบคุณนะ